สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรี บอกเลยว่าเป็นหูฟังแวนสุดเท่นะคะ บอกเลยว่าสายฟรีจะต้องมี ตอนนี้นะคะพี่แป้งอยู่ใน map Van World นะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์นะคะ map ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิม เราไปดูกันเลยดีกว่า
Okay.
ไปเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ พอเราเข้า map มานะคะน้องๆ ให้น้องๆนะคะ เดินตามพี่แป้งมาเลย บอกเลยว่ารับง่ายๆ สบายๆนะ เดินเข้ามาเฮ้ยเราก็จะเห็นหูฟังเลยค่ะน้องๆ เรากด E เลยนะคะ เพื่อรับหูฟังนะพี่แป้งไม่แน่ใจว่ามันมีหมดเขตไหมนะคะ ที่เขาให้เรานะอาจจะเป็นเพราะว่าเรากดไลค์ครบตามที่เขากำหนดนะคะน้องๆบอกเลยว่าได้แล้วนะคะ มุมขวาด้านล่างนะคะ ไอเทมถูกเรียกร้องได้เรียบร้อยนะคะบอกเลยว่ามันง่ายมาก
Okay.
เข้ามาแค่นี้เราก็ได้หูฟังสวยๆจากแวนไปแล้วนะน้องๆโอ้โห ต้องรีบมาทำตามพี่แป้งแล้วแหละง่ายขนาดนี้ นี่พี่แป้งจะพาไปดูว่าเฮ้ยมันได้จริงไหมเฮ้ยมันได้จริงด้วยน้องๆบอกเลยว่ามันง่ายมาก เดี๋ยวพี่แป้งจะใส่ให้ดู นี่พอพี่แป้งใส่แล้วบอกว่าเฮ้ยมันเท่มากเลยโปรดอย่าดูหัวเพราะหัวโผล่อีกแล้วโผล่ทุกอันงงมาก สายฟรีจะต้องมีนะคะ บอกเลยว่ามันเท่มาก น้องๆคนไหนนะคะ ที่มาอวยพรวันเกิดให้พี่แป้งนะคะ ขอให้พรนะคะ กลับไปหาน้องๆร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ ในที่สุดพี่แป้งก็ถึงแสนโฟแล้ว ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย